สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 25 เมษายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะของวันศุกร์ ศุกร์สดใสนะครับ ก็คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ฮานอยเป็นฮานอยร่วมนะครับเนาะ มีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับ ส่วนช่วงเช้าก็ลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วครับเนาะของเซียนใจดีนะครับ ใครเป็นคนรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ กดตรงรูปคนครับแล้วตรงซ้ายมือ ด้านล่างนะครับเนาะถ้าใครยังไม่เจอก็กดรูปคนเข้าไปดูรับชมรับฟังได้ ถ้ามีตัวชอบค่อยลงทุนนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิมก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ส่วนคลิปนี้สายๆมาก็เป็นของฮานอยนะครับ วันนี้วันศุกร์ก็จะมีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ มีลาวพัฒนาด้วย ถ้ามีเวลาลงแนวทางลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม วันศุกร์ มีทั้งนอยทั้งลาวนะครับเนาะ ต่อจากฮานอยก็ลุ้นลาวพัฒนาต่อเลย รอบ2 ทุ่มนะครับเนาะ2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณรู้เรื่องนะครับ ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยก็คลิปผ่านทั้งนนมา ให้อาหารนกอาหารปลานะครับเนาะที่ หนองประจักษ์นะครับเนาะที่อุดรนะครับเนาะ ทำธุระที่อุดร พาทุกคนปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับปั่นจักรยานเสร็จก็มาแวะให้อาหารปลาอาหารนกก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้ในตัวเหมือนเดิม ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราครับเราให้อาหารปลาอาหารนกไปด้วย ก็เป็นการทำบุญครับเนาะทำบุญชนิดหนึ่งให้เขาอิ่มท้องอิ่มไส้ก็ต่ออายุเขาก็ การทำบุญเหมือนกันครับเนาะ นิดหน่อยๆเล็กๆน้อยๆก็เป็นการทำบุญนะครับ มาอุดรมาบ่อยครับเนาะพักนี้บ่าวทราบได้ไปอุดรบ่อยครับเนาะ ปีหนึ่งอย่างน้อยต้องมี 2-3 รอบครับเนาะไปทำธุระ พาน้องนนท์แวะปั่นจักรยานทุกครั้งครับเนาะถ้าไปเมื่อไหร่น้องนนท์ต้องขาดไปได้ต้องแวะปั่นจักรยานออกกำลังกายครับเนาะ ชอบมาก ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะได้แนวทางผู้ในตัวเหมือนเดิมเน้นไปที่แนวทางนะครับทางก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเหมือนเดิม ทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดคะเข้ากันไปเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะเป็นไปไม่ได้ครับเนาะถูกผิดคะเข้ากันไป เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย วันนี้ผิด วันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับวันนี้ถูกก็ดีไปนะครับเนาะ แนวทางให้ไปเป็นฮานอยรวมนะครับมีคนใหม่เข้ามาไม่รู้นะว่าฮานอยรวมตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่ม จริงฮานอยมีเยอะนะครับเนาะมีมากกว่านี้ แต่เราให้เน้นไปที่5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับเนาะ3รอบนี้ ถ้าบอกรอบอื่นรอบ4 โมงเย็นหรือรอบอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับ เน้นที่3รอบนี้นะครับเนาะ ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานรอบ5 โมง2ตัวล่าง3 1 3ตัวบนก็8 8 7 3 1ก็8 8 7 3 1ของเราไม่มีครับเนาะเราไม่มี3สักตัวเลย1ก็ไม่มีสักตัวนะครับเราห่างไกลความเจริญมาก ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่าง5 4 3ตัวบนก็5 1 4 5 4กับ5 1 4 4เดินดีทั้งบนและล่างครับเนาะเดินดีมาก ถ้าจับทางได้นะครับเนาะสบายเลยมีโอกาสได้บนได้ล่างนะครับเนาะฮานอยออกแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับเนาะขอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะ ถ้าวันนี้จับทางได้เนี่ยโอกาสได้บนได้ล่าง มีสูงมากนะครับเนาะ54กับ514 54เราไม่มีนะครับเนาะ514เราก็ไม่มี เมื่อวานเราเด่น2เด่น0นะครับเนาะ4ไม่มีสักตัวนะครับเนาะ1ก็ไม่มีสักตัวนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมากเลย แล้วก็มาที่ชุด มาที่2มารอบทุ่มหนึ่งครับเนาะทุ่มหนึ่ง2ตัวล่างก็96 3ตัวบนก็048 96กับ048 96เราก็ไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก ทางเราเป็น86แทนนะครับเนาะเรามี80 85 86พี่เขาออก96นะครับ ไม่มีโชคเสียเหลือเกิน บนก็048 048เราก็ไม่มีนะครับเนาะเรามีแต่28 28 08 80ครับเนาะแล้วก็58พี่เขาออก48นะครับ เราเกินไปแต้มหนึ่งคือ58พี่เขาออก96เราขาดไปแต้มหนึ่งเราเป็น86นะครับ เมื่อวานก็หงายหลังครับเมื่อวานไม่เข้าครับเนาะ2วันซ้อนเลย2วัน จับทางไม่ได้เลยครับเนาะ ไปกันใหญ่เลยครับเนาะวันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะแก้มือได้ไหมหรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งครับเนาะลุ้นไปด้วยกันนะครับ หรือว่าจะชมไปก่อนก็ได้เนาะชม ความบันเทิงไปก่อน ถ้ามันกลับเข้ามาแล้วค่อยลงทุนก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่า2วันแล้วนะครับเนาะ2วันติดแล้ว ถ้ากลับมาค่อยลงทุนก็ได้ครับเนาะดูไปก่อนก็ได้ครับเนาะหรือถ้าใครไม่ กลัวเสียโอกาสก็ เบาๆไว้ก็ได้ครับเนาะลงเบาๆไว้ พอได้ลุ้นครับเนาะเบาๆไว้พอได้ลุ้นก็พอ ก็วันนี้เด่น3เด่น0นะครับ เด่น3เด่น0จับคู่20 30 31 32 35 50 51 52 ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น 3 เด่น 0 จับคู่ 20 30 31 32 35 50 51 52 8 คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 50 30 แล้วก็ 35 นะครับ เน้นให้ 3 คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้นะครับ ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม มี 250 230 235 251 4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 250 230 แล้วก็ 235 นะครับ 250 230 235 3 ชุดนะครับ ชุดเน้น 3 ชุดนี้ ครบถ้วนนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับเนาะวันนี้จะแก้มือได้ไหมลุ้นไปด้วยกันครับเนาะดูจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งเข้าไปอีกก็ลุ้นไปด้วยกัน จะจับทางได้ไหมหวังว่าให้จับทางได้ครับเนาะขอตัวเน้นๆคืนซะหน่อยหลังจากโดนไป2 วันครับเนาะ2 วันโดนเต็มๆเลย วันนี้ขอให้กลับมาครับเนาะขอให้จับทางได้ แล้วก็ลุ้นอย่างเดียวครับพี่เขาจะเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับเนาะพี่เขาจะเบิ้ลถ้าเบิ้ลเสียศูนย์เลยครับเนาะจับทางยากเลย ถ้าพี่เขาเบิ้ล ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับฮานอยอย่าเบิ้ลนะครับเนาะ เราไปชอบเรียกเบิ้ลพี่เขาจ้องแต่จะเบิ้ลเหลือเกินนะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้สวนทางกัน เหมือนเดิมนะครับคนงบน้อยถ่ายคลิปนะครับเนาะคนงบน้อยคน อยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับ20เอ้ย50 30 35นะครับ จัดไปนะครับ50 30 35เป็นตัวเน้นชอบที่สุดในวันนี้ เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะหลุดไป2 วันแล้วเผื่อมันกลับมานะครับ ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ